รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วัตถุดิบยอดประหยัดที่คู่ควรอาหารหวานเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดี นั่นก็คือน้ำตาลแว่น วันนี้เราจะตามไปดูว่ากว่าจะเป็นน้ำตาลแว่น มีวัตถุดิบอะไรในการทำ มีวิธีการอย่างไร จะยากหรือไม่ น้ำตาลแว่นมีกี่แบบ กว่าน้ำตาลแว่นที่เหนียวเหนียวหนืดหนืดจะกลายเป็นน้ำตาลแว่นที่กลมๆแข็งๆแบบนี้ได้อย่างไร เราจะตามไปดูที่ตำบลกามิยอ บ้านตาแกะแห่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมนายซอฟรอนสิงคาระ คณะศึกษาศาสตร์เอกเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาครับ
กับผมนายอาริฟ หามะ คณะศึกษาศาสตร์เอกเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมาดู เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำน้ำตาลแว่นนะครับ เชิญไปดูได้เลยครับ
หมู่บ้านตาแกะเป็นหมู่บ้านที่มีทั้งชาวมุสลิมและชาวพุทธอาศัยอยู่ร่วมกัน และสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือ ชาวบ้านมีการทำน้ำตาลแว่นหลายครัวเรือน เรียกได้ว่าเป็นการหารายได้เสริม หรือเป็นการประกอบอาชีพหลักเลยก็ว่าได้ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการผลิตน้ำตาลแว่นนะครับ ต่อมานะครับส่วนประกอบในการผลิตน้ำตาลแว่นนะครับ มีส่วนประกอบดังนี้ครับ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ขั้นที่หนึ่ง ต้มน้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงในน้ำจนเดือด ระหว่างที่รอน้ำเดือด เราสามารถที่จะจัดเรียงแว่นตาในถาดเพื่อใส่ในน้ำตาลที่เราเคี่ยวแล้ว ขั้นที่สอง เมื่อน้ำตาลเดือดก็ใส่น้ำตาลอีกภาชนะหนึ่ง เคี่ยวไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่เราเคี่ยวก็ใส่น้ำตาลทรายแดง เพื่อที่จะให้น้ำตาลหนืดมากขึ้น ขั้นที่สาม เมื่อน้ำตาลหนืดได้ที่นะครับ ก็จะเตรียมเพื่อที่จะใส่ในแว่นตาลที่เตรียมไว้ ขั้นตอนนี้นะครับต้องทำอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าน้ำตาลจะแข็งเร็วมากครับ จากนั้นรอให้น้ำตาลแข็งนะครับ ก็เสร็จกรรมวิธีในการทำน้ำตาลแว่นแล้วนะครับ จากนั้นก็รอเพียงที่ให้น้ำตาลแห้ง แล้วก็บรรจุใส่ภาชนะเพื่อที่จะวางจำหน่ายต่อไปนั่นเองครับ